สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับ มาคน มาเฮ็ดข้าวกระยาทิพย์หรือว่าข้าวสำปีนะครับ เป็นประเพณีออกพรรษาบ้านพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ พ่อใหญ่นุอันกวนแล้วนะครับ กวนแล้ว เทแล้วนะครับ เทแล้วสองถาดนะครับ ตอนนี้กำลัง มื้อนี้เฮ็ดทั้งหมดเจ็ดกระทะครับพี่น้อง แล้วแล้วสองครับ สองกระทะนะครับเนาะ
อันนี้กำเบงนาไปแล้ว เห็นแต่ทั่ว ผู้ใดอ่อนหวานก็มาเอาแบบนี้
นี่ใกล้สิได้ที่แล้วครับ ใกล้สิได้ที่แล้วหม้อนี้ ที่เพิ่นเอิ้นข้าวสำปี ที่เพิ่นเอิ้นข้าวสำปี เพราะว่าเครื่องนะครับ มันมีหลายแนวนะครับ กะทิ น้ำตาล แป้ง สาคู สาคูนี่เป็นหัวสีขาวๆครับ ใบยานาง ใบอันบักเดือยนะครับ ใบเตย ม่านข้าว คือว่าข้าวกำลังตั้งท้องครับพี่น้อง บักพร้าว 100 กว่ากิโลนะครับ กะทินะครับ กะทิที่ไปเฮาไปสีมาแล้วก็มาคั้นครับ 100 กว่ากิโลครับ 113 กิโลนะครับ นี่ก็ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ เป็นประเพณีทุกปีนะครับ ของหมู่บ้านนะครับเนาะ เฮ็ดกวนข้าวสำปีหรือว่าข้าวกระยาทิพย์ครับพี่น้อง ถ่ายซุแนว ถ่ายคนก็ถ่าย ตอนนี้กำลังเคี่ยวนะครับ กำลังคนครับ ใกล้สิได้ที่แล้วครับ หม้อนี้ก็ได้
บ่ได้ง่ายดอกจ้ะ
ฮะ บ่ได้ง่ายติ กระทะนี่
กระทะนี่โดนอยู่จ้ะ
อีโดนอยู่บ่ หม้อสุดท้ายติ
ใช่ที่หม้อนี่เอาอะไรใหม่เนาะ
หม้อนี้ก็ใกล้สิได้แล้วบ่นี่หม้อนี้ใกล้สิได้แล้วไปอันนั้น
กำลังกิ้ง
ผู้ใหญ่บ้าน
กำลังกิ้ง
กำลังกิ้งแล้วแม่นบ่
เออ ใกล้แล้ว
ถาดมา ถาด ถาด
ถ่ายกันแล้วเนี่ย ว่าถ่ายกันแล้ว
เขาจัดล็อกไว้แล้ว
เออ
นี่ผู้ใหญ่บ้านครับ นี่ผู้ใหญ่บ้าน หมู่พ่อใหญ่นุนะครับเนาะ หมู่บ้านพ่อใหญ่นุ
แต่คนเจ็ดกระทากับสองคนหมดนะ
เอ้ย เสียวใจไหม เออ เป็นตัวเนาะ ต้องเอาใจกันเป็นตัวเนาะ เอ้ย บ่เอาใจกันได้ยังไง เฮ็ดกัน
มีไม้เดียว เปลี่ยนผู้หนึ่งเมียก็เข้าไป เฮ็ดไป
ครับ
ลงไลฟ์สดนั่น ลงไปกรุงเทพฯ เคยเห็นบ่ ข้าวเม่า ข้าวเม่าเหนียว สำปี
นี่คือข้าวสำปีเนาะ บ้านเฮาเอิ้นข้าวสำปี หรือว่าข้าวกระยาทิพย์เนาะ
กระยาทิพย์หลายชื่อ
มันหลายอย่าง ใส่หลายอย่างครับ
มันหลายอย่างหลายแนวเลย สำปี หลายชื่อหลาย หลายอย่างหลายแนว เรื่องบักเกเรื่อง
หลายแนวครับ หลายแนวใส่นะ ทั้งมันเทศนะครับ
ใบเตย
เผือกนะครับ
เปิดได้ไหมยัง ไฟสิได้เห็น ใกล้แล้วล่ะ นี่มันสิกิ้งแน่แล้วล่ะ
ใกล้แล้วบ่นี่ ใกล้แล้วนะครับ
ใกล้ก็สิกิ้งตะล่อมลงแล้ว
ครับ ใกล้แล้ว
ถ้ามันปากได้พันเข้าไป กิ้งเข้าไป กิ้งเข้าไป เอาโลด เบิ่งง่ายคือหยังตัวเขากันปี
ตาบานด้วย
หนึ่งเฮ็ดหม้อใหญ่ นั่นแหล้วมันเลยสวด เฮาก็เบิ่งอยู่ว่า เอ้า มันเป็นหยัง มันคือหลายกว่าหมู่แท้หม้อนี่นะ กินจนที่
เอา ได้แล้ว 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 ฮ้อน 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 นั่นละ นั่นละ
พอดี
ได้แล้วนะครับนี่เด้อ ได้แล้ว
โอ้ย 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 เบิ่งเบิ่งเจ้าของฮ้อนนั่นน่ะ
ได้ที่แล้วนะครับเด้อนี่ เอา เอา ถนัดฮ้อน
พอดีละ มันหนาพอดี
นี่นะครับ หวานมันแซ่บนะครับนี่
หวานอีกแล้วเหรอ
หอมหวานมัน
ยกของเอาเจ๊เดี๋ยวนี้
นั่น
หยังบ่เกี่ยว
เตะปากกูเนี่ย ในวันมาหลายเลย ไอ้ฮอนไอ้
มันมีได้เหรอ ไฟนั่น มันมีแต่หมอเด้อ โอ้ บอก
มาได้ว่าหมอนี่
พี่
โอ้ย นั่นกะสั่นเนี่ย เอ้ย จะไปสั่นเนี่ย
เอ้า ไอ้เจ้าของหัวนี่นะยังจะมาสอนเขาอยู่ ยาย ก็น่า พอละเจ๊
น้องกระโบกเครื่องพอดี ก็โบกหนึ่งก็อีกแบบเกือบเต็มโบกกันแล้ว แต่มันน่ะบ่เต็ม มันหนาพอดี มันสิพอดีเลย
เบิ่งฝีมือการฮ้อน
เออ เจ้าสิซื้อไปละขวดหนึ่งเลยเด้อ
เตรียมพามา
ครับ แล้วแล้วนะครับ แล้วแล้ว ครับ มันบ่เต็มจ้อยเนาะ มันเต็ม
ไปเขาวะ เอานี่มารถไฟนี่
แล้วก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับ มาเบิ่งนะครับ หลวงพ่อองค์ดำนะครับ เป็นพระคู่หมู่บ้านของพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ ยามมาวัดก็สิมากราบมาไหว้เพิ่นนะครับ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ของหมู่บ้านพ่อใหญ่นุนะครับเนาะ ถัดมานี่ก็แม่นพระศิวลีครับพี่น้อง พระศิวลีนะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับเนาะ เพราะว่าตะเว็นค่อยไปทางตะเว็นตกแล้วนะครับเนาะ นี่พระศิวลีนะครับ ต่อมาก็สิแม่นพระพุทธเมตตาทันใจนะครับ หลวงพ่อทันใจครับพี่น้อง มาวัดมาวาก็สิมากราบไหว้นะครับ พี่น้อง สักการะบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับเนาะ มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็พาพี่น้องนะครับ มาเบิ่งการกวนข้าวสำปิหรือว่าข้าวกระยาทิพย์นะครับ พี่น้อง ซึ่งเป็นประเพณีที่เฮ็ดมาตั้งแต่โบราณนะครับ พี่น้อง บ้านพ่อใหญ่นุก็เฮ็ดทุกปีนะครับ ในประเพณีบุญออกพรรษานะครับ พี่น้องเนาะ เมื่อวานก็มาเตรียมขูดบักพร้าวนะครับ พี่น้อง แล้วก็มาคั้นกะทิ แล้วก็เคี่ยวกะทินะครับ พี่น้อง เตรียม มื้อนี้ก็มากวนนะครับ พ่อใหญ่นุก็พามาเบิ่งนะครับ บริเวณนะครับ วัด ศาลาครับ อันนี้ศาลาเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วนะครับ พี่น้อง เทื่อหนึ่งแล้วเนาะ ทางด้านนี้ก็เป็นอุโบสถครับพี่น้องนะครับ อุโบสถนะครับ ภายในบริเวณวัดก็ร่มรื่นครับ ไปด้วยต้นไม้นานาชนิดนะครับพี่น้อง เป็นต้นไม้นะครับ หลายครับพี่น้อง ต้นไม้น้อยใหญ่
ไปคนไหน พ่อใหญ่นุ พ่อใหญ่นุนาทองป่ะ
<laughs> พ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วย อันนี้ก็เป็นศาลาครับ นี่ศาลานะครับเนาะ สร้างมาตั้งแต่ 30 กว่าปีพี่น้อง ตอนที่เพิ่นสร้างหมดงบประมาณแค่ 3 ล้านซั่นพี่น้อง 3 ล้านนะครับเนาะ แต่ถ้าเป็นสมัยซุมื้อนี้เนาะ วัสดุการก่อสร้างอิหยังก็แพงนะครับพี่น้อง ก็บ่รู้ว่าสิหมดหลายปานใดเนาะ เคยถ่ายภายในให้เบิ่งแล้วเทื่อหนึ่งนะครับเนาะ ตอนบุญพระเวส บุญนั้นประจำปีนะครับ บุญพระเวสนะครับพี่น้องครับ สวยงาม และในมีภาพวาดนะครับ เกี่ยวกับพุทธประวัติแล้วก็พระเวสสันดรครับพี่น้องเนาะ เอาละครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่นุก็คือสิจบคลิปไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องเนาะ พ้อกันคลิปหน้า ขอบคุณหลายๆครับ สำหรับมาติดตามมาเบิ่งให้กำลังใจพ่อใหญ่นุนาใกล้ห้วยนะครับเนาะ ขอบคุณหลายๆครับ ขอให้สุผู้สุคนมีแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้ความสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ